ครับทีนี้มาดูอีกในรูปแบบของเส้นที่แบบที่3นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเส้นที่เข้ามายืนยันว่าใครที่มีเส้นต่อไปนี้เนี่ยจะมีฐานะที่ดี ร่ำรวยได้แน่นอนนะครับ เรียกว่านอนแน่และแน่นอนนั่นแหละนะเส้นที่ว่านี่ก็คือมันจะมี สีสวยอยู่ก็คือ2เส้นที่เป็นเห็นเอก ก็จะมีเส้นอันนี้แหละเส้นสีแดงตัวนี้นะเส้นสีแดงก็จะมีเส้นธุรกิจนั่นแหละอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นธุรกิจอีกเส้นหนึ่งจะเส้นธุรกิจจะ เฮ้ยเมาส์เป็นอะไรเนี่ย เส้นตัวนี้เส้นข้างบนเนี่ย เป็นในลักษณะเส้นซ้อนๆกันขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะเส้นซ้อนๆกัน เนี่ยเกิดบนเส้นสมองพวกนี้จะมีเส้นสมองที่ไม่ยาวมากหรอกพวกนี้จะมีเส้นสมองที่สั้นนะ แต่ วาสนาเนี่ยจะไม่เด่นมากก็คือมันจะไม่ยาวมันจะสั้นก็ได้จะสั้นจะออกจากเส้นชีวิตมาสั้นๆก็ได้นะเส้นวาสนาเนี่ย หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่จะมีเส้นสีแดงตัวนี้เด่นก็เส้นสีเขียวที่ยาวที่เด่นชัดนะมันจะเห็นเป็นมองดูปุ๊บแล้วมันจะเห็นว่ามันยาวมันชัดกว่าเส้นอื่นๆนะ หรือว่าเส้นสนานี่มือข้างขวานี่เรียกว่าบางคนเกือบจะไม่มีเลยก็ได้เป็นสั้นๆอยู่บนเส้นสมองก็มีมือขวานี่บางคนไม่มีเลยแต่มีมือมามีอยู่มือซ้ายสั้นๆมันจึงเลยไม่เป็นตัวบอกว่า งานที่อยากได้ทำไม่ใช่งานประจำ ไม่ชอบงานประจำไม่ชอบงานอะไรที่มันรับเงินเดือนตอกแตกตอกแตกอยู่แบบนั้นเขาจะชอบงานอะไรที่มันมีคำว่าอิสระการลงทุนการใช้สมองการค้าเป็นคนกลางเป็นนายหน้าเป็นการติดต่อ อะไรลักษณะแบบนี้นะ บางคนเนี่ย ลาออกจากราชการเลยนะถ้ามีเส้นวาสนาไม่เด่นเรามีเส้นอาทิตย์ที่ดีนี่เส้นพวกนี้ดีนี่ มาทำเป็นนักลงทุนมาเล่นหุ้นเล่น เทรดหุ้นเทรด forex รวยขึ้นมาก็มีนะครับเพราะธุรกิจมันคือการวางแผนเส้นนี้มันต้องยาวเลยนะลืมบอกว่ามันยาวข้างบนก็จะมี 2-3 เส้นคือการวางแผนที่ดีทำอะไรมีลักษณะเรียงลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไอ้การที่มันมี 2-3 เส้นที่ เป็นในลักษณะที่เรียงตัวกันที่สวยนะ มันจะมีนะ คนที่มีลักษณะเส้นพวกนี้ที่สวยเรียงกันเนี่ยทำอะไรมีระบบมีระเบียบมีแบบแผนในชีวิต จะพูดจะจาอะไรนี่มีหลักการมีเหตุมีผลด้วย นะมันเลยทำให้ชีวิตของเขานี่อยู่ใน มีแบบแผนนั่นแหละเส้นอาทิตย์เด่นมันก็หมายถึงว่าการมีเครดิตที่ดีจะติดต่อจะพูดจะค้าจะขายอะไรกับใครมันก็มีความน่าเชื่อถือมีคำว่า ความคิดที่เริ่มความสร้างสรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้วไงเนี่ยถึงบอกว่ามันสามารถที่จะเอาดีได้รวยได้นะแม้วาสนาจะไม่เด่นก็ช่างนะครับ เพราะคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งเส้นสมองจะไม่ยาวมากหรอก เพราะการที่มันยาวนี่มันจะคิดเยอะเกินไปไงเขาจึงให้สมองมาสั้นๆมาอยู่ใต้อาณาเขตของเนินอาทิตย์เนี่ย จะไม่ล้ำเข้าเนินมาฝั่งริมมือเลยนะ เนี่ยมันมีข้อสังเกตหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับถ้าจะเอาจริงๆนะ เรียกว่ามีเส้นอาทิตย์เด่นๆ มีเส้นธุรกิจเด่นๆ อย่างเงี้ย จะมีฐานะดี แต่มันก็อย่างที่บอกไม่ใช่อาชีพงานประจำแน่นอนนะครับ คือโดยส่วนมากที่เห็นอ่ะมันจะไม่อาชีพประจำมันแหละ มันจะอิสระเลยนะ เปลี่ยนทำอะไรมาเนี่ยหลายอย่างงานใช้สมองนะครับ ติดต่อค้าขายนี่ จึงมีฐานะที่สามารถเรียกว่าดีถึงขั้นรวยได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คืออีกเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ วาสนาไม่เด่นแต่มันก็จะมีสั้นๆบ้างแหละสั้นๆขึ้นมาบนเส้นสมองเล็กอย่างเงี้ย สั้นๆนะมีลักษณะแบบนี้ได้ไม่ผิดกติกาใดนะครับ อย่าลืมเส้นบางคนอาจจะดูเหมือนคล้ายตัวเองแต่ฐานะไม่ดีมันก็มีเพราะมันมีรายละเอียดของ เนินบนฝ่ามือสีผิวของมือความนุ่มความ มีสปริงของมือ เนี่ยรายละเอียดของเส้นสมองเส้นอะไรอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบที่เข้ามาหลอมรวมกันแล้วมันจะเกิดความแบบว่าพอดีนั่นเองนะเลยจะทำให้ชีวิตก็ดีดีนั่นเองนะครับ ครับก็มีโดยประมาณนี้นะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ